สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 66 วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ตอนเช้าก็ลงคลิปฮานอยไปแล้วนะครับเนาะใครเป็นคอฮานอยก็จัดไปนะครับเนาะถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจกัน ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาอัดคลิปก็จะลงในช่องชุมชนนะครับสำหรับคอฮานอย ฮานอยและลาวพัฒนานะครับ จะลงในช่องชุมชน แต่ก่อนก็ลงในช่อง เฟซบุ๊กนะครับเนาะจะลงแล้วไม่ค่อยมีคนดูนะครับเนาะไม่ค่อยมีใครติดตามทุกทีคนไม่ค่อยชอบเล่น Facebook ไม่ค่อยเล่น Facebook นะครับเนาะ ใส่คนเล่น YouTube ซะมากกว่าคนหลังๆก็เลยไม่ค่อยลงนะครับเนาะ แต่ก่อนถ้าไม่มีเวลาอัดคลิปจะไปลงที่ YouTube Facebook นะครับเนาะพูดผิด ถ้าไม่มีเวลาอัดคลิปจะไปลง Facebook แต่ก่อนหลังๆไม่ค่อยมีคนดูนะครับเนาะไม่ค่อยมีใครชม ไม่มีใครกดติดตามเลย คนชอบทาง YouTube มากกว่าดูแล้วนะครับเนาะ ก็เลยลงที่ YouTube แทนนะครับถ้าวันไหนไม่มีละคลิปแต่เป็น ช่องชุมชนครับเนาะต้องเลื่อนดูให้ดี จะมีรูปแปะๆไว้อยู่นะครับเนาะ รูปแปะๆไว้อยู่ ช่องชุมชนก็คล้ายๆกับ Facebook แหละครับ เลื่อนไปก็เจอเลยประมาณนี้ เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นคลิปเป็นแผ่น กระดาษธรรมดาแผ่น ทั่วไปนะครับเนาะมันจะพูดยังไงดี เพราะว่า YouTube มีทั้งแบบคลิปและก็แบบไม่ใช่คลิปนะครับเนาะ น่าจะรู้ดีนะครับเนาะประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นมาดูฮานอยลาวพัฒนานะครับ ดูผลเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับเนาะพุธที่15ผล6ตัวมี7 4 5 5 1 4นะครับ6ตัวนะครับ7 4 5 5 1 4 2ตัวล่างก็55นะครับลาวพัฒนา แต่บางพื้นที่ก็74นะครับเนาะแล้วแต่พื้นที่แต่ทางที่บอกสารคามมาเข้า55นะครับเนาะ ส่วน2ตัวบน ก็คือ14 14ตัวนี้ก็มาเป็นมาออกที่รัฐบาลไทยนะครับเนาะเมื่อวันที่16เป็นตัวล่างครับเนาะลาวมาออก รัฐบาลไทยนะครับเนาะ ดูสิวันนี้รัฐบาลไทยจะไปออกลาวไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะจะสลับขั้วกันไหม54กับ14แนวทางไม่มีนะครับเนาะแนวทางของบ่าวสารคามไม่มี54กับ14ไม่มีนะครับ ไม่เข้านะครับเนาะ ของพี่ชายใจดี54 14ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเนาะก็หลุดไปด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ลงแนวทางให้ใหม่นะครับทั้งบ่าวสารคามแล้วก็พี่ชายใจดีเลย ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ ควบคู่กันไปเป็น2ทางเลือกนะครับแนวทาง2ทางเลือก2หัวเดียวหัวเดียวนะครับเนาะใครชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะครับ ชอบของบ่าวสารคามชอบของพี่ชายใจดีก็ประมาณนี้ก็ลุยเลยนะครับเนาะลุยโลดลุยโลด ท่านผู้ชมก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็มาที่ของบ่าวสารคามก่อนนะครับ มาที่บ่าวสารคามก่อน ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าจดไม่ทันก็เหมือนที่เคยพูดประจำนะครับ ก็กดหยุดคลิปนะครับ ผมขึ้นโพยให้ กดหยุดคลิปก็จดได้เลย เทคนิคนะครับเนาะ บางคนบอกจดไม่ทันเลยบ่าวเอ้ย คนสะดวกแคปง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ แต่แนะนำสำหรับคนสะดวกจดนะครับ เผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่จากลุ้นกับลูกกับหลานนะครับเนาะ แคปไม่เป็นบ่าวเอ้ย ชอบจดประมาณนี้ กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับ ถ้าผมขึ้นโพยให้ ก็วันนี้เด่น 7 เด่น 5 นะครับ ในทางบ่าวสารคาม เด่น 7 เด่น 5 ถ้า 7 มานะครับ ก็ 70 78 79 นะครับ 70 78 79 ถ้า 7 มา แต่ถ้าเป็น 5 มาก็จะเป็น 50 58 59 นะครับ 50 58 59 แต่ถ้า 7 กับ 5 ไม่ทำงานนะครับ ก็จะเป็น 6 แทนนะครับ ก็ 60 68 69 นะครับ 60 68 69 9 คู่นะครับเนาะ วันนี้ไม่มีชุด 3 ตัวนะครับ ถ้าวันไหนลง 9 คู่จะไม่มีชุด 3 ตัวนะครับ ถ้าวันไหนลง 8 คู่ก็จะมีชุด 3 ตัวให้ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ตามต่อมาที่ของพี่ชายใจดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะ เลขเด่นนะครับ เด่น 6 เด่น 7 นะครับ บนล่างเหมือนกันครับเนาะ เด่น 6 เด่น 7 จับคู่นะครับ มี 6 คู่ ก็ 61 63 59 71 73 52 นะครับ 5 คู่ 6 คู่นะครับเนาะ ไม่ใช่ 5 6 คู่ ทวนอีกครั้งนะครับ ของพี่ชายใจดี เด่น 6 เด่น 7 นะครับ จับคู่ 61 63 59 71 73 52 นะครับ 6 คู่ 6 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 61 63 71 73 นะครับ เน้นให้ 4 คู่นะครับเนาะ 61 63 71 73 4 คู่นี้นะครับเนาะ ชอบที่สุดเลย พี่ชายใจดีบอก ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว มี 961 963 273 ทวนครั้งนะครับ ชุด 3 ตัว 961 963 273 นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางพี่ชายใจดี ทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับเนาะ ตัวเน้นให้ก็เน้นให้ 4 คู่นะครับพี่ชายใจดี ก็วันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะจะเป็นยังไง รัฐบาลไทยเมื่อวาน 2 ตัวล่าง 14 เอาของเรามาออกนะครับเนาะ14 ตรงๆเลย เอาของเรามาออก วันนี้ลาวพัฒนาวันศุกร์จะของรัฐบาลไทยไปออกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ รัฐบาลไทย 1490 นะครับ จะมาไหมแต่ 90 ไม่มีนะครับทั้งบ่าวสารคามแล้วก็พี่ชายใจดีไม่มีนะครับ ผมมีแต่ 70 50 60 นะครับ ถ้า 9 ก็เป็น 96 95 97 นะครับเนาะ ก็ ใครชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะครับใครชอบแนวทางบ่าวสารคามก็จัดนะครับ ชอบแนวทางพี่ชายใจดีก็จัดไปนะครับเนาะ วันนี้ลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะเป็นยังไงผิดหวังจาก รัฐบาลไทย ไปเที่ยวลาวจะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิป พามาเที่ยวที่อุดรนะครับเนาะอุดรธานี บ่าวสารคามไปทำธุระที่นั่นนะครับเนาะแล้วก็ แวะเที่ยวพาน้องนนท์ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับเนาะ ทำธุระให้ลูกสาวนะครับเนาะ ก็แวะเที่ยว ถ่ายรูปวิวสวยๆให้ชมอันนี้เป็นหนองประจักษ์นะครับ คลิปหนองประจักษ์ บรรยากาศดีมากนะครับเนาะบรรยากาศดีมาก ร่มรื่นดีนะครับ แต่วันนั้นไปดูเหมือนฝนจะตกเลยนะครับเนาะวันนั้น มีร้านน่าไปเที่ยวนะครับเนาะบรรยากาศดีๆบ่าวทำจะไปเรื่อยนะครับเนาะหลังๆต่อจากนี้ไป อยู่เรื่อยๆนะครับทุกปีปีใหม่สงกรานต์ต้องไปนะครับเนาะเมืองอุดร ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ